เรามาต่อกันเลยนะครับ เราจะขึ้นเสาชั้น 2 กันแล้วนะครับ เส้นที่ไม่ใช้นะครับ เป็นไงครับ ลบทิ้งเลย ลบทิ้งเลย มันก็จะเนียนตามากเลยนะครับ เนียนตามากเลย พื้นเราจะทำการปูแผ่นนะ ปูแผ่น PC แผ่นสำเร็จรูปนะแล้วเรามาต่อเสาก่อนนะครับ เสาตัวนี้เราจะเอาความสูงน้อยนะครับ เป็นสัก3 เมตรแล้วกัน3 3นะครับ ตัวนี้เป็น component ไหมลองเช็คดูนะครับ ว่าตัวนี้เป็น component ไหม ทั้งหมดเป็น component นะครับ ถ้าเป็น component ทั้งหมด เราแก้ตัวเดียวนะครับ กด push pull เลยนะครับ กระดืดขึ้นมาเลย3 เมตร ได้แล้ว ทุกอย่างแก้ไขตามหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะ วางเป็นตัวไหนตัวเป็นแผ่นเพจหัวเสาจะทำ หรือจะทำเป็นตัว เสาเป็นโครงเหล็กเราก็ต่อไปเราก็ทำเป็นโครงเหล็กดีกว่าเนาะแล้วก็เอาเป็นตัวนี้ แล้วก็เอาตารางเมตรเนี่ยฝึกใช้บ่อยๆนะครับ คลิก หา center เสาก่อนนะครับ center เสานะ center เสา ใครไม่ทำเราทำนะครับ หลังคาบ้านเราก็จะ ตุลูดไปด้านหลังนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เราก็จะเขียนเสานะครับ เราจะใช้เป็นเหล็กตัว C ใช่ไหมฮะเหล็กตัว C ขนาดเท่าไหร่เรามาเขียนเหล็กตัว C กันดีกว่า เขียนเหล็กตัว C ตรึดนี่ นะครับ เหล็กตัว C ขนาดเท่าไหร่75เราเขียน0 จุดเท่าไหร่ 0.075 โอ้โห ก็งงกันนะ เพราะว่าผมใช้เป็นตัว นี่ปึ๊บ งง เพราะว่าไม่ค่อยได้เขียนเป็นหน่วยเท่าไหร่เขียนไป 0.0775 นะครับผม ขึ้นมาเท่าไหร่ จากนี้ขึ้นมาประมาณสัก นะครับปึ๊บมันหน่วยเป็นหน่วยเล็กๆมันไม่ค่อยขึ้นนะฮะ เป็นเท่าไหร่150 มิล mm ก็ได้ นี่ก็ได้ครับ แล้วก็มา เขียนมาก่อนครับปุ๊บ เขียนเลย ชึบ นี่แน่ ครับผมปุ๊บเป็นเหล็กกล่องนะเหล็กกล่อง กี่มิลฮะ3 มิล โทษทีครับ ลืมไป ผมเขียนหน่วยมิลจนเพลินนะจนเพลิน 0.032 0.0032 3 มิลเหล็กกล่องนะ เป็นเหล็กกล่องขนาดเท่าไหร่เป็นเหล็กกล่องขนาด150 75ฮะ เรากดพุทพูไป ฟืดไปเลย ด้านหลัง คลิก เมกรุ๊ปให้เขานะฮะ เขียนชื่อเขายังเขียนชื่อให้หน่อยนะฮะตัวนี้เป็นอะไรเป็นเหล็กกล่อง ภาษาไทยก็ได้นะครับเหล็ก กล่อง75คูณ150คูณ32กี่กิโลเมตรกี่เมตร เท่าไหร่จำไม่ได้ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวไปคำนวณทีหลังนี่ใส่เข้าไปใส่มาใน layer นี่ก่อนเปี้ยงนะครับผม แล้วก็ยก ตัวนี้ขึ้นมา center นะครับได้แล้ว หัวรัดหัวเสา ทุกต้นไหมทุกต้นสิ คูณ2จำได้ยังจำได้ปะคูณด้วย2เนาะ ตัวนี้เราก็ ตัวนี้มาพอดีแล้วเราก็จะหมุนตรงกลางเลยเราหมุนตรงกลาง90พิมพ์90ก็ได้ใส่เข้าไป แล้วก็ยกมานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับยกมาไว้ ชนไหมตัวนี้ชนไหมชนปึ๊บมานี่ แล้วก็ใช้วิธีอะไรใช้วิธีกดเข้าไปในกรุ๊ป1 2แล้วก็คลิกครอบเขา ถ้าเรามองไม่เห็นนะมันไกลจัดคลิกครอบแล้วกดพุทพูดึงมา เปี้ย เราต้องการชนแค่ไหนแล้วก็ดึงมาเราไม่ต้องสนใจเรามันมาแค่ไหนเราก็ดูที่ปลายลูกศรเห็นไหมครับเกิดเป็นปุ่มสีแดง หนูจะเอาแค่นี้นะเห็นไหมแล้วก็กดออก ข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เราก็จะซ้ายขวาแล้วก็จะย้ายไปโดยการนี่ครับ จับมุมนี้ก็ได้ครับแล้วก็ไปยก control หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้ก๊อปนี่กันเลยก็ได้ครับก๊อปนี่ก็กด control หนึ่งครั้งแล้วก็ดึงจับไว้ที่มุม นะครับนี่ก็มาแต่งตัวนี้ใหม่ตัวนี้มา จะสเกลได้ไหมได้ครับนี่ครับกด S นะครับหรือสเกลแค่นี้ก็ได้มีหลายวิธีนะครับ มีหลายวิธี นี่วิธีที่2นะครับ วิธีหนึ่งเราทำยังไงแล้วก็ทำไปที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือกดนี่นะครับปิ๊กกิ๊กเข้ามานี่ แล้วกดตัว P หรือกด push pull นะฮะกด push pull นะครับ push pull แค่นี้เนาะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ ได้แล้วคลิกออกตัวนี้เหมือนกันซูมไปหาใกล้ๆนะครับจะทำไกลๆซูมติ๊กกิ๊ก แล้วกดตัว P หรือกด push pull นะครับแล้วก็ดึงไป ครับผมซูมออกมาโดยการกลิ้งลูกเนี่ยกลิ้งลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับกลิ้งลูกกลิ้งไป เราจะเลื่อนไปหัวโน้นทำไงกลิ้งลูกกลิ้งแล้วก็กดตรงลูกกลิ้งนะครับกดตรงกลางกดแช่ไว้แล้วก็หมุนเลื่อนเมาส์ไป แล้วก็ซูมไป ซูมเสร็จก็ตรงนี้แล้วก็กดกลิ้งไปเห็นไหมครับ ซูมเข้าไปแล้วก็ปุ๊บ มานี่ เฮ้ยได้แล้วนี่เห็นไหม บอกว่า เดี๋ยวจะ เป็นโครงแล้วนะฮะใช่ไหมครับ เป็นโครงแล้ว แต่ฝั่งนี้เป็นไงบอก เฮ้ยผมใจร้อนอ่ะหลังคาไม่ขึ้นได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ต้องขึ้นหลังคาก่อนหลังคาก่อน อ่ะเราก็ จะนี่จะ ทำตัวนี้เราก็ก๊อปตัวนี้ขึ้นไปทำอะไรครับทำตัวจั่วมันนะครับ เป็นเพิงหมาแหงนไหมอ้าวเป็นเพิงหมาแหงนก็ได้ที่บ้านเรียกเพิงหมาแหงนแต่แถวนี้เรียกอะไร modern modern ขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นไปสูงหน่อยประมาณ1 เมตร1 เมตร 1 เมตรเราก็จะกดนี่นะครับกด rotate เนาะกด rotate มุมนี้เปี้ย ใช้เหล็กขนาดนี้แหละแล้วไปจัดเอาเองนะครับ ปึ๊บเราชำนาญแล้วเราไปเปลี่ยนเหล็กเอานะครับ แล้วก็กดแป๊บเนี่ยกดลงมาเลย คลิก2หนนะครับปึ๊บเดี๋ยวจะบอกวิธีอีกทีนะครับ มานี่นะครับปึ๊บนี่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอา rotate ตัวนี้นะฮะ rotate ตัวนี้นี่มากดตัวไหน คลิกตัวนี้ครับเป็นรูปสีเนี่ยให้รูประนาบระนาบนี้ไม่ได้นะครับนี่ระนาบนี้ปึ๊บกดคลิก1ครั้ง แล้วก็ กลิ้งลูกกลิ้งนะครับกลิ้งกึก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 มาอย่างนี้แล้วก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมานี่ แล้วมาคลิกตัวนี้1ครั้งคลิกซ้ายเปี้ยงแล้วก็ดึงมาดึงลงมาฟีดดึงลงมาเลย ดึงลงมาแล้วก็มาไว้นี่ เห็นไหมครับ เราต้องการจะออกไปอีกเท่าไหร่แล้วก็กดคลิกคลิก ดึงครับ ชายคาทั่วไปขึ้นออกมาเท่าไหร่ ชายคาทั่วไปออกประมาณ80เซนก็ออกไปเลยจุด8 enter ใช่ไหมครับตัวนี้เหมือนกัน เขาจำเมื่อกี้ได้แล้วว่า เมื่อกี้มันออกไปจุด8ใช่ไหมแล้วกดตัวนี้ไปเลยกดเนี่ยแล้วก็ double click ไปเลย double click เนี่ย1 2ออกไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราใช้เหล็กขนาดไหนล่ะ เราใช้เหล็กขนาดนี้ไหมขึ้นมาเสาเลยทีเดียวเลยดีไหมเอาดีดีก็ กด นี่เหมือนกันปุ๊บ แล้วก็กดคลิกนี่ครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วกด Ctrl หนึ่งครั้งเป็นการ Copy ขึ้นมา ใช่ไหมครับ Copy ขึ้นมา90องศา พิมพ์90ก็ได้ครับ กด Move ตัวนี้น่ะกด Move เข้าไปมีแต่ move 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 ขึ้นไปวางตรงนี้ โป๊ะเชะ เห็นไหมครับ ปึ๊บนี่ มันไม่ไปก็เราก็ไปนะฮะกดไปก่อนวางก็วางปุ๊บเห็นไหมครับ เขียนเป็นเม็ดนะฮะเขียนเป็นเม็ดแล้วก็กดมา เหมือนเดิม ปั๊บปั๊บนี่ กดลงมา กดนี่ก่อนกดพุทพูนะครับพุทพูลงมาปื๊ด ครับจะเอาให้เป๊ะไหมเป๊ะแล้วก็กดคลิกตัวนี้ ปึ๊บ move อีกแล้ว นี่ move อีกแล้ว ดึงลงมาแนวนี้ ฮะ ได้ไหม ปึ๊บ นะครับกดแนวนี้ เห็นไหมลูกศรปึ๊บเห็นไหมแนวดิ่งปึ๊บกดได้แล้วปั๊บ ครั้งนี้เหมือนกันกด แล้วก็ นั่นแหละครับ เป็นไงเป็นนี้เราจะ copy ตัวนี้ไปวาง ตรงนู้นแล้วก็ เหมือนเดิมครับคลิก 1แล้วกด Ctrl ไว้ คลิกเลือก2ชิ้นนะครับ ไปกดเครื่องหมาย move ตัวนี้ครับแล้วก็มาแตะที่นี่ ดึงไปเลย กด Ctrl 1ครั้งอันแน่มาแล้วกดบวกไป1ครั้ง คูณไปอีก2คูณ2 Enter ครับผม เห็นไหมครับ เพิงสุนัขแหงนนะครับหรือโมเดิร์นได้แล้วนะครับ ต่อไป เหล็กนี้มีความแข็งแรงไหมจะใส่กลางทักต้นไหมก็ได้นะแต่เราทำให้ดูก่อนนะว่า เราจะ เอาไปลักษณะแบบไหนใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะเอาแปรมาใส่ แปรตัวนี้ยกขึ้นไปปุ๊บ ยกขึ้นไปปุ๊บนี่ เราจะเอาแปตัวนี้ไปใส่ โอ้ลูกพี่ทำไมแปใหญ่จัง เดี๋ยวมีการรีขนาด resize กัน เห็นไหมครับ อันนี้มันยังวางไม่ได้ แล้วกด rotate ให้เขาก่อน กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วกดคลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ยกขึ้นไปวาง นะครับ แนบยังไม่แนบไม่แนบเอาใหม่ นะครับ ถ้าจะให้แนบ ต้องไปนู่นเลย หรือหาเส้นอ้างอิงให้เขานะครับ นี่แนบแล้ว ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราขอเป็นตัว กล่อง 75 เข้าไปเลยกึบกึบนี่ใช้ตัวนี้นะครับ เราย่อขนาดโดยการใช้ย่อ7นี่ก็ได้ เราใช้ตัวนี้มาเลย กดมุมนี้ถึงมุมนี้ นี่ครับ ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ กดวางเลยแล้วครับ75 mm mm enter ย่อขนาดให้เขาก็ย่อขนาดแล้วครับ เป็นตัวแปรขนาดแล้วก็ กดพุทพูมาฟีด เข้าหน้าเสา ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็ หน้าเสา นี่เห็นไหมครับ ชายคายื่นเท่าไหร่ขอ 800.8 ฝั่งนี้เหมือนกันไหม น่าจะเหมือน ใช้ตัวนี้ double click เลยครับ 1 2 ครับ เขาจำคำสั่งสุดท้ายไว้ เราจะเลื่อนนี้มาแล้ว อันนี้ความยาวเท่าไหร่ ความยาว เท่าไหร่แล้วก็สามารถคลิกเลือกดูได้ว่าความยาวเท่าไหร่ แล้วการคลิกตัวนี้ครับ เลือกเส้นเดียว เปี้ย อ๋อ7 เมตร 75เราหารเท่าไหร่ เราต้องการเมตร50เราก็กดเครื่องคิดเลขดูก่อนเลยว่า 775เอา 7.75 เอา 7.75 หาร 1.25 ก็ได้ เท่ากับ หาร 3โอเค 7.75 หาร 3 หาร 4 หาร เอาหาร 5 แล้วกันเอาหาร 5 เนาะหาร 5 เท่ากับเมตร55เมตร55แล้วก็กดนี้ไปเลย กดมุมเนี่ย กด move อีกแล้วเห็นไหมครับ กดมาเลยดึงมาเลยฟีดดึงไว้มุมเนี่ย กด Ctrl หนึ่งครั้งเป็นการ Copy เนาะ แล้วก็วางแล้วก็กด หารหรือเครื่องหมาย slash ในเครื่องคิดเลขในตัวแป้นพิมพ์นะกดปั๊บ หารด้วย 5 enter แปลมาแล้ว เพิงสุนัข เพิงสุนัขแหงน ได้แล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อย เอาละ วันนี้ วิบวับวิบวับแต่เพียงเท่านี้ครับผมโอเค พรุ่งนี้ทำงานต่อนะครับ สวัสดีครับ